เข้าสู่ช่วงเงินงอกเงยนะครับมาวางแผนลงทุนทองคำกันนะฮะกับคุณเบญจมามาอินจาก YLG Bullion International นะครับอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับคุณเบนครับ ครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะฮะกับคุณเบนนะครับสวัสดีครับคุณเบนครับ
สวัสดีค่ะคุณเกียรติค่ะ
ครับเช้านี้ราคาทองคำปรับตัวบวกขึ้นมาได้ค่อนข้างแรงทีเดียวนะฮะเมื่อคืนนี้มีเซอร์ไพรส์จากธนาคารกลางสหรัฐลดดอกเบี้ยไปด้วยทองคำพุ่งขึ้นร้อนแรงสุดๆเลยเมื่อคืนนี้เช้าวันนี้ก็ขึ้นมาต่อด้วยนะฮะมองปัจจัยที่เกิดขึ้นช่วงนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
แน่นอนค่ะเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยดูเหมือนว่าจะสร้างผลกระทบให้กับเศรษฐกิจสหรัฐรวมถึงเศรษฐกิจทั่วโลกอย่างมากนะคะการที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยตัดสินใจปรับลดอัตราดอกเบี้ยฉุกเฉินนอกรอบการประชุมเนี่ยถือว่าเป็นการดำเนินการที่ไม่ได้เห็นมานานแล้วนะคะครั้งล่าสุดที่เฟดมีการกระทำแบบนี้เนี่ยก็คือช่วงประมาณธันวาปี สองพันแปด เลยช่วงที่เศรษฐกิจสหรัฐเผชิญกับวิกฤตทางการเงินนะคะซึ่งความเคลื่อนไหวของเฟดด้วยการปรับลดอัตราดอกเบี้ยถึง ห้าสิบ basis point เองเป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันให้สกุลเงินดอลลาร์มีการอ่อนค่าลงมาแล้วก็หนุนราคาทองคำค่ะแน่นอนว่าตลาดอาจจะ มีการ price in เรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยก้อนนี้ไปแล้วนะคะแต่การที่เฟดดำเนินการแบบเซอร์ไพรส์ตลาดก็ทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นแรงค่ะคำถามคือต่อจากนี้ไปเฟดจะดำเนินการอย่างไรนี่คือสิ่งที่จะชี้นำทิศทางราคาทองคำในอนาคตค่ะคุณปั๊บ ที่สำคัญเลยค่ะพอไปดู ซี เอ็ม อี Fed Watch ทู นะคะก็จะพบว่านักลงทุนในตลาดก็ยังคาดการณ์ค่ะว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าอีกนะคะล่าสุดเนี่ยเมื่อเช้าวันนี้ ไปดูการคาดการณ์ของตลาดก็จะพบว่าครั้งต่อไปที่นักลงทุนมองว่าเฟดมีโอกาสลดดอกเบี้ยเนี่ยก็คือการประชุมเดือนเมษายนค่ะคุณปั๊บ
ครับ
เหล่านี้ค่ะน่าจะยังเป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันดอลลาร์แล้วก็หนุนราคาทองคำอีกจุดหนึ่งที่หนุนทองมาจากความเคลื่อนไหวในสินทรัพย์เสี่ยงนะคะจริงแล้วสินทรัพย์เสี่ยงหรือตลาดหุ้นเนี่ยก็ชอบการที่อัตราดอกเบี้ยต่ำค่ะแต่การที่เฟดเซอร์ไพรส์ตลาดด้วยการปรับลดดอกเบี้ยฉุกเฉินนอกรอบเนี่ยทำให้ตลาดกลับมาวิตกนะคะว่าเอ๊ะอย่างนี้แสดงว่าเฟดมองว่าผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เนี่ยจะส่งผลต่อเศรษฐกิจสหรัฐมากกว่าที่ตลาดเคยคาดการไว้นะคะแน่นอนว่าสินทรัพย์เสี่ยงก็เลยปรับตัวลดลง
ครับ
ขานรับความกังวลเหล่านั้นค่ะทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็เลยได้ได้รับแรงหนุนเพิ่มเติมค่ะเชื่อว่า
ครับ
สิ่งแวดล้อมเหล่านี้นะคะ sentiment เหล่านี้น่าจะยังคงหนุนราคาทองคำต่อไปค่ะ
ครับสรุปปัจจัยก็คือ หนึ่ง ดอกเบี้ยต่ำนะครับส่งผลทำให้ราคาทองคำบวกขึ้นมา สอง เด้งเลยนะเด้งแรกก็คือทองคำได้ประโยชน์ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยคนก็ไปถือครองทองคำมากขึ้น สอง คือลดดอกเบี้ยฉุกเฉินแบบนี้มองว่าเศรษฐกิจอาจจะแย่ยิ่งเศรษฐกิจแย่ทองคำก็ยิ่งมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับ
ถูกต้องค่ะ นี่คือสองปัจจัยหลักเลยเป็นที่มาที่ทำให้ทองดีดเกือบเกือบห้าสิบเหรียญเมื่อคืนนี้ค่ะ
ครับสุดท้ายมาสรุปกันกับทิศทางของราคาทองคำในประเทศกันหน่อยครับล่าสุดวันนี้บวกขึ้นมาประมาณหกร้อยบาทเลยณจุดที่เราคุยกันอยู่เนี่ย สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะฮะคุณผู้ชมอยากรู้แน่นอนว่า สองหมื่นห้าพัน รอบที่แล้วขึ้นไปขายไม่ทันนะฮะรอบนี้จะขึ้นไปถึงแค่ไหนและจะแนะนำทำยังไงดีครับ
เออยังมองว่ามีโอกาสที่ทองคำจะปรับตัวขึ้นไปถึงเลเวลนั้นนะคะ แต่ว่าค่าเงินบาทตอนนี้มีการแข็งค่ามาจากการอ่อนค่าของดอลลาร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนก็อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยสำหรับราคาทองคำในตลาดในในบ้านเรานะคะ เบื้องต้นใครที่ยังไม่มีของรอซื้อแถวๆ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า หรือระดับราคาราวๆ สองหมื่นสี่พันสามร้อย บาทต่อบาททองคำนะคะ แล้วก็ตั้ง stop loss ไว้บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ เหรียญ หรือระดับราคาราวๆ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำใครที่มีทองคำอยู่ในมือสังเกตดีๆค่ะ โซน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรือระดับราคาราวๆ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทต่อบาททองคำ โซนนี้ถ้าหากว่าทองยังไม่สามารถทะลุขึ้นไปยืนได้เนี่ยแนะนำมีการทยอยแบ่งขายทองคำออกมาก่อนเพื่อลดความเสี่ยงนะคะ แต่ถ้าใครรับความเสี่ยงได้มากอาจจะติดไม้ติดมือก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าหากทองมีการทะลุผ่าน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรือโซน สองหมื่นห้าพัน บาทต่อบาททองคำได้ มีโอกาสค่อนข้างมากที่ทองจะขึ้นไปทดสอบไฮเดิมของปีนี้นะคะ บริเวณใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เหรียญค่ะคุณป๊อป
ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณเบญจมามาอินนะครับจาก YLG Bullion International แนะนำทองคำมีโอกาสขึ้นต่อนะครับใครที่ถือทองคำอยู่มองจุดแรก สองหมื่นห้าพัน ถ้าหากว่ารับความเสี่ยงไม่ได้มากเนี่ย สองหมื่นห้าพัน ทยอยขายไปบ้างถ้าหากว่าพอถือต่อได้ไปลุ้นขายต่อ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย แล้วก็อาจจะถึง สองหมื่นหกพัน เลยนะครับก็ทยอยแบ่งขายกันไปแบบนี้ดีกว่ารอบที่แล้วเนี่ยรอไปขายรวดเดียว สองหมื่นหกพัน ขึ้นไปไม่ถึงก็ไม่มีโอกาสได้ขายลงมาเหลือ สองหมื่นสี่พัน รอบนี้มีโอกาสกลับขึ้นมาให้ไปขายตรง สองหมื่นห้าพัน อีกครั้งหนึ่งแล้วยังไงก็รอลุ้นกันหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปพักกันสักครู่ก่อนครับช่วงหน้ามาดูมุมมองกันต่อของผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนต่อการลงทุนในช่วงนี้กับผลกระทบของโควิด สิบเก้า ครับ